วิธีสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยด้วยเงินทุนที่จำกัด ข้อที่ 1 ค่ะ ให้คุณเริ่มต้นจากจุดเล็กๆก่อนนะคะ เริ่มต้นด้วยเงินทุนที่น้อยนะคะทำธุรกิจที่ไม่ต้องใช้เงินลงทุนมากค่ะ เริ่มจากจุดเล็กๆ แล้วค่อยขยายเติบโตไปเรื่อยๆนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ ให้ความรู้กับตนเองนะคะ ลงทุนเวลาในการศึกษาเรื่องการลงทุนนะคะ การลงทุนในกองทุนรวม การลงทุนหุ้นขนาดเล็กนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ กระจายความเสี่ยงอย่างชาญฉลาด สมมุติคุณลงทุนในหุ้นนะคะ คุณก็จะต้องกระจายพอร์ตการลงทุนนะคะ ไปด้านอุตสาหกรรมต่างๆค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ ในการลงทุนเน้นการลงทุนในระยะยาวนะคะ การอดทนรอได้เป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ ใช้ดอกเบี้ยทบต้นค่ะ ในการลงทุนนะคะ เมื่อคุณได้ปันผลออกมาแล้วนะคะ คุณก็เอาเงินส่วนนั้นน่ะไปลงทุนอีกครั้งนะคะ เพื่อทำให้พอร์ตการลงทุนของคุณเนี่ยเติบโตมากขึ้นค่ะ ข้อที่ 6 ค่ะ ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกไปนะคะ ข้อที่ 7 นะคะ ถ้าคุณมีปัญหาทางด้านการเงิน ให้ปรึกษาที่ปรึกษาทางด้านการเงิน เขาจะให้คำแนะนำกับคุณได้ค่ะ การสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยต้องใช้เวลานะคะ และความสม่ำเสมอ ครูเล็กเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ